สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่คลิปประวัติกองทัพ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประวัติกองทัพเนครอน หนึ่งในสายพันธุ์เซนอสที่กลายเป็นภัยคุกคามต่ออิมพีเรียมในปัจจุบัน ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองทัพเทอร์มิเนเตอร์แห่งจักรวาล Warhammer 40k ประวัติศาสตร์ของพวกเขาจะเป็นเช่นไร ในคลิปนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในอวกาศยุค 65 ล้านปีที่แล้ว เพื่อพบกับกองทัพเนครอน โครงกระดูกตายยากแห่งยุคบรรพกาล เนครอนเป็นเซนอสสายพันธุ์หนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เนครอนเป็นเผ่าพันธุ์เก่าแก่โบราณอายุกว่า 60 ล้านปี ที่ได้ตื่นกลับขึ้นมาจากการจำศีลในช่วงสหัสวรรษที่ 41 แห่ง Imperium of Man พวกมันเป็นเซนอสสายพันธุ์ลึกลับที่ไม่ปรากฏข้อมูลมากนักในฐานข้อมูลของ Imperium of Man เนครอนมีรูปลักษณ์คล้ายกับโครงกระดูกมนุษย์ แต่ไม่มีผิวหนังหุ้มร่างกาย ร่างกายทั้งหมดของเนครอนทำจากแร่เนโครเดมิส อันเป็นแร่เหล็กปริศนาที่ไม่มีในฐานข้อมูลของอิมพีเรียม โดยในตัวพวกมันไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่น้อย จนเหล่านักวิทยาศาสตร์ของ Imperium of Man คาดการณ์ว่า พวกมันอาจจะเป็นเครื่องจักรโบราณที่เป็นเครื่องจักรทำลายล้างที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายสิ่งมีชีวิตในจักรวาล แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การคาดเดา แต่เดิมนั้นเหล่าเนครอนจำศีลอยู่ภายใต้สุสานของพวกมันตามหมู่ดาวต่างๆในโทมเวิลด์ นานมาแล้วกว่า 60 ล้านปีที่พวกมันจำศีลภายใต้สุสานเหล่านั้น กระทั่งเหตุการณ์ Warp Storm อันเป็นเหตุให้ดาวบ้านเกิดของเหล่าเอลดาริต้องถูกทำลายและทำให้อารยธรรมของเอลดาริกลายเป็นอารยธรรมเล่ร่อนในอวกาศ นั่นจึงทำให้พวกมันตื่นกลับขึ้นมาจากสุสานโบราณหรือที่เรียกว่า Tome World ของพวกมัน เพื่อยึดครองอวกาศตามประสงค์ของเจ้านายมันที่พวกมันเคยรับใช้ในอดีต ตามประวัติศาสตร์แห่งอวกาศ ในอดีตกว่า 60 ล้านปีก่อน ทางช้างเผือกเป็นเพียงกลุ่มดาวที่ไร้สิ่งมีชีวิต กระทั่งการมาถึงของกลุ่มสิ่งมีชีวิตทรงปัญญากลุ่มหนึ่ง นามว่า Old One อันเป็นเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา ได้เดินทางมายังทางช้างเผือก เมื่อพวกเขามาถึงทางช้างเผือก พวกเขาก็ได้เริ่มศึกษาจักรวาลแห่งนี้อย่างละเอียด จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับมิติที่ทับซ้อนอวกาศอยู่ ซึ่งมิติดังกล่าวในภายหลังก็ถูกเรียกว่ามิติวาร์ป อันเป็นมิติประหลาดที่พวกเขาไม่สามารถหาคำตอบกับมิติปริศนานี้ได้ แต่ทว่าการค้นคว้าด้านมิติวาร์ปทำให้พวกเขาสามารถสร้างวิทยาการประตูวาร์ปได้สำเร็จ และพวกเขาก็ได้กระจายประตูวาร์ปเหล่านั้นไปตามหมู่ดาวต่างๆ โดยใช้หลักการของวิทยาการที่คล้ายกับวิทยาการเอลดาริเวบเวย์อันเป็นเทคโนโลยีของเหล่าเอลดาริที่สามารถเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องผ่านมิติวาร์ปเคออส นั่นจึงทำให้เหล่า Old One สามารถศึกษาดวงดาวต่างๆทั่วกาแล็กซี่ได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากที่เหล่าโอลด์วันสามารถเดินทางไปยังดาวดวงใดดวงหนึ่งก็ได้ตามต้องการ ทำให้พวกเขาสามารถกระจายเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตไปตามดวงดาวต่างๆได้อย่างราบรื่น อารยธรรมของสิ่งมีชีวิตที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณผ่านฝีมือการสร้างของโอวัน ในปัจจุบันอารยธรรมเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ ซึ่งก็คืออารยธรรมของเหล่าเอลดาและพวกครอกอันเป็นบรรพบุรุษของพวกออกในปัจจุบัน โอลด์วันนับได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีไซคิกมหาศาล ดังนั้นทำให้เหล่าโอวันสามารถค้นพบสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่คาดว่าอาจจะไม่ได้มาจากทางช้างเผือก ซึ่งนั่นก็คือซีทาน สิ่งมีชีวิตประหลาดเหล่านี้ถูกโอวันเรียกว่าสิ่งมีชีวิตปรสิต เนื่องจากการดำรงอยู่ของพวกมันจำเป็นต้องดูดกลืนพลังงานตามดวงดาวต่างๆ เพื่อดำรงอยู่ นั่นจึงทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างเซทานกับโอลด์วันจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า War in Heaven ในยุคเดียวกันกับความขัดแย้งของโอลด์วันกับซีทาน ในมุมของกาแล็กซี่ในระบบดาวที่ถูกเรียกว่า Hollow Star ได้มีดวงดาวดวงหนึ่งที่มีอารยธรรมของสิ่งมีชีวิต พวกเขาเรียกตัวเองว่าเนคอนเทรีย พวกเขาเป็นเซนอสที่ทรงภูมิปัญญาและมีไซคิกมหาศาล มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า พวกเขามีการปกครองแบบมีกษัตริย์ปกครอง และอารยธรรมของเนคอนเทรียกลายเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดในสมัยนั้น แต่ทว่าพวกเขากลับมีอุปสรรคสำคัญในการดำรงชีวิต นั่นคือแสงจากดวงอาทิตย์ในระบบดาวของพวกเขาเอง เนื่องจากชาวเนคอนเทรียนั้นไม่สามารถสัมผัสแสงแดดได้โดยตรง หากพวกเขาสัมผัสกับแสงแดดของดวงอาทิตย์ จะทำให้พวกเขาเป็นมะเร็งและตายลงอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้ชีวิตในมุมมืดของดวงดาวมาโดยตลอดหลายพันปี กระทั่งในรัชสมัยของกษัตริย์ชาแรก The Silent King กษัตริย์องค์ใหม่ของเหล่าเนคอนเทีย พวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตปริศนาที่กำลังหนีตายจนมาถึงดวงดาวของพวกเขา ซึ่งพลังจิตอันมหาศาลของเหล่าเนคอนเทรียจึงสามารถสัมผัสได้ว่าพวกมันกำลังหนีตายมาจากการต่อสู้ และรู้ว่าเจ้าพวกนี้คือซีทาน สิ่งมีชีวิตที่มีพลังใกล้เคียงกับเทพเจ้า และพวกเขายังเชื่อว่าซีทานคือลูกหลานของเทพเจ้าแห่งความตายหรือ Death God ที่พวกเขาบูชา พวกเนคอนเทียเรียกซีทานว่า Star God แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนมากนักว่าพวกเนคอนเทียสามารถติดต่อกับซีทานได้อย่างไร แต่ไม่ว่าอย่างไร เหล่าเนคอนเทียสามารถสร้างร่างกายใหม่ให้พวกซีทาน โดยใช้วัสดุจากแร่เนครอนเดมิสสร้างเป็นร่างกายใหม่ให้พวกเขา และย้ายจิตของพวกเซทานให้เข้ามาอยู่ในร่างกายจักรกลที่พวกเขาสร้างขึ้น ตำนานบางส่วนของพวกเอลดาได้กล่าวว่าเมื่อเซทานได้จุติลงไปในร่างกายใหม่ ก็ได้บังเกิดลำแสงประหลาด รวมไปถึงการแปรปรวนของสนามแม่เหล็กไปทั่วจักรวาล โดยคาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นเพราะร่างใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นนั้น มีรูปลักษณ์มาจากเทพเจ้าโบราณที่ชาวเนคอนเทียบูชาในอดีต นั่นจึงทำให้เหล่าซีทานรู้ถึงความรู้สึกของการมีร่างกายเป็นสสาร และด้วยร่างกายใหม่นี้ทำให้เหล่าเซทานไม่จำเป็นต้องกลืนกินดวงดาวอีกต่อไป แต่สิ่งที่พวกเซธานจะทำต่อไปจากนั้นไม่ใช่การตอบแทนเหล่าเนครอนเทีย แต่เป็นการทรยศพวกเขา เมื่อชาแรก The Silent King ไม่ทราบถึงธรรมชาติของพวกซีธาน จึงได้เปิดรับพวกมันเข้ามาในราชวงศ์ และนั่นก็เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เมื่อพวกเซธานต้องการจะหลอกใช้ชาวเนครอนเทีย พวกเขาจึงเล่าถึงเหตุการณ์ War in the Heaven ให้ราชาแห่งความเงียบงันฟัง ผลจากการทำสงครามทำให้เซธานพ่ายแพ้จนต้องหนีตายออกมา และด้วยความหวาดกลัวว่าจะถูกตามล่า พวกเขาจึงต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ จนกระทั่งพวกเขาได้มาพบกับอารยธรรมของเนครอนเทีย จึงทำให้พวกเขามีความหวังในการแก้แค้นอีกครั้ง โดยเซธานได้มอบข้อเสนอที่จะมอบทุกสิ่งที่เนครอนเทียปรารถนา รวมไปถึงชีวิตอมตะแก่พวกเขา นั่นจึงทำให้ไซเลนคิงตอบรับข้อเสนอดังกล่าว แต่ทว่าได้มีการคัดค้านจากเหล่าขุนนางเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะออริแคน นักโหราศาสตร์ประจำราชสำนัก ได้ทำนายว่าการเป็นพันธมิตรระหว่างเนคอนเทียกับเซธานนั้น จะนำพวกเขาไปสู่ความรุ่งโรจน์ก็จริง แต่ทว่าก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียจิตวิญญาณของประชากรทั้งหมด แต่ทว่าคำทำนายดังกล่าวกลับถูกเมิน ในขณะที่เซธานได้มอบข้อเสนอแก่เนคอนเทีย ซึ่งนั่นก็คือการให้พวกเนคอนเทียย้ายจิตของพวกเขาเข้าไปในร่างกายใหม่ที่คล้ายกับร่างกายของพวกเซธานในปัจจุบัน ซึ่งไซเลนคิงก็ตกลง แต่นั่นก็ทำให้ประชาชนและฝ่ายปกครองบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนร่างกายของพวกเขาเป็นเครื่องจักร นั่นจึงทำให้องค์ชายรักเซนนำกองกำลังเข้าปราบปรามการลุกฮือของประชาชน และยังมีการออกกฎข้อบังคับให้ชาวเนคอนเทียทั้งหมดต้องร่วมพิธีเปลี่ยนร่างกายใหม่ จนท้ายที่สุดเหล่าเนคอนเทียจึงได้กลายเป็นเนครอนอย่างสมบูรณ์ และด้วยร่างกายใหม่ที่เป็นโลหะทำให้ชาวเนครอนสามารถสัมผัสแสงแดดได้โดยตรง โดยไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะเป็นมะเร็งตายแบบในอดีต เมื่อข้อเสนอลุล่วงไซเลนคิงก็ได้นำกองทัพชาวเนครอนเทียที่ในปัจจุบันได้กลายเป็นเนครอน ติดตามซีธานไปทำสงครามกับโอวันอีกครั้ง จนนำไปสู่สงคราม War in Heaven ครั้งที่ 2 แต่ทว่าในช่วงสุดท้ายของสงคราม ราชาผู้เงียบงันซาแรกได้เริ่มไม่ไว้วางใจในตัวของพวกเซธาน จึงพยายามมองหาจุดอ่อนของเจ้าพวกนี้ ถึงแม้เนครอนทั้งหมดในตอนนี้จะอยู่ภายใต้บัญชาการของเขา แต่เขาเองก็คาดการณ์ว่ากำลังของพวกเขาเพียงอย่างเดียวคงจะไม่เพียงพอต่อการต่อกรกับสิ่งมีชีวิตกึ่งพระเจ้าพวกนี้ นั่นจึงทำให้เขาคิดว่าในตอนนี้พวกเขายังไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อกรกับเซธาน ดังนั้นเนครอนจึงเดินหน้ารบต่อไป จนในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้รับชัยชนะในมหาสงคราม และในการรบครั้งสุดท้ายไซเลนคิงได้มองเห็นจุดอ่อนของพวกเซธาน ซึ่งนั่นก็คือพวกมันนั้นอายุสั้น ดังนั้นซาแรก The Silent King จึงฉีกข้อตกลงและก่อกบฏต่อเซธาน ในการต่อสู้ เซธานไม่เคยตระหนักเลยว่ากองทัพพันธมิตรของตนนั้นจะก่อกบฏ พวกเขาจึงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ แต่เพราะเซธานนั้นเป็นกลุ่มพลังอมตะ ดังนั้นร่างกายของเซธานจึงแตกกระจายออกและกระจายไปตามส่วนต่างๆของจักรวาลมากกว่าหลายพันชิ้น โดยชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนั้นมีพลังงานเป็นของตนเอง แต่ Silent King ก็ไม่มีประสงค์ที่จะตามหาชิ้นส่วนพวกนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยชิ้นส่วนพวกนั้นกระจายไปตามอวกาศ อารยธรรมของเนคอนเทรีย หรือในตอนนี้ได้กลายเป็นเนครอนโดยสมบูรณ์ ก็ได้กลายเป็นอิสระจากเซธาน แต่ทว่าหลังเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น Silent King ก็กลับเห็นว่าเผ่าพันธุ์เนครอนของพวกเขานั้นได้ถึงเวลาที่จะต้องพักแล้ว โดยราชาผู้เงียบงันต้องการจะให้เหล่าเนครอนจำศีลตนเอง โดยจะยอมปล่อยให้เอลดาศัตรูตัวฉกาจครอบครองจักรวาลต่อไป และพวกเขาจะรอวันที่อารยธรรมของเอลดาล่มสลาย พวกเขาถึงจะตื่นกลับขึ้นมาทวงคืนจักรวาลของพวกเขาอีกครั้ง นี่เป็นคำสั่งสุดท้ายของ Silent King ก่อนที่พวกเขาจะปิดผนึกตนเองไว้ใน Tome World เพื่อรอวันในอุดมคติที่พวกเขารอคอย 60 ล้านปีต่อมา ปลายสหัสวรรษที่ 41 แห่ง Imperium of Man ฝาโลงแห่ง Tome World หลายแห่งได้เปิดออก พร้อมกองทัพเนครอนที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่มีใครทราบถึงจำนวนที่แท้จริงของ Tome World ที่ตื่นขึ้น และก็ไม่มีใครทราบว่ายังมีอีกกี่แห่งในอวกาศที่ยังไม่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา แต่ที่แน่ๆ จำนวนในปัจจุบันของกองทัพเนครอนนั้นมีจำนวนมหาศาลเกินจะนับ ทว่ามี Tome World บางแห่งที่ตื่นขึ้นมาก่อนเวลากำหนด เช่นในศตวรรษที่ 30 ยุคแห่งมหาสงคราม Great Crusade ได้มี Tome World บางแห่งตื่นขึ้น เพื่อคอยเฝ้ามองมหาสงครามและ Emperor of Mankind การรุกรานของเนครอนเริ่มต้นอีกครั้ง ในระหว่างมหาสงคราม Indominus Crusade ที่ High Lord of Terra โรโบเต้กาลิมานต้องการจะรวบรวม Imperium of Man ทั้งสองฝั่งจักรวาลให้เป็นปึกแผ่น และในมหาสงครามนอกจากมนุษยชาติจะต้องต่อกรกับเหล่าเคออสแล้ว ยังต้องรับมือกับกองทัพโครงกระดูกเหล็กเนครอนที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนานนับหลายสิบล้านปี ทว่าถึงแม้จะบอกว่าเป็นการตื่นขึ้นของพวกเนครอน แต่ก็ยังมี Tome World หลายแห่งที่ยังไม่เปิดออก และยังคงนอนรอวันที่ชะตากรรมของพวกมันจะเรียกร้องให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ถึงตอนนั้นมนุษยชาติจะทำอย่างไร เมื่อเนครอนทั่วทั้งจักรวาลตื่นขึ้นพร้อมกัน ติดตามเนื้อเรื่องในส่วนนี้ได้ใน Warhammer 40k 9 Edition ขอบคุณครับ